บ้าเหรอ
แรงกว่าสี่สิบ
Jag skojar.
เฮ้ย
พ่อบอกว่าหามซิม
อืม
โอเค
Okej grabbar, hem, hembränt thai.
ไปกินน้ำหัว
อ่าฮะ
พอเด้อพอเด้อ
Oh,
โอ้ my god
okej, okej, okej.
เดี๋ยวไปกินน้ำหัวเบิดไปยังเขาพามันก็บ่แซ่บตี
Mm.
นี่ไปสิกินเบิด
Mm.
บ่ไปกินก่อนเตียงอย่างนั้น
Mm,
แซ่บปะ
แซ่บบ่
แซ่บ Mm.
มาม่าหยุดเด
นิ่งลองเบิ่ง
มันหวานแห้งเด้อ
โอเค
โอ้แซ่บ
อ่ะไทย
โอ้แซ่บแห้ง
Hembränt thai.
ลูกเคยคนไทยวิดีโอ
อืมแซ่บ
นั่น แอปเปิ้ลลองเบิ่งโอ้ยแซ่บแห้ง
แซ่บแล้วเนาะน้ำหัว
sweet เสิร์ชนะหาฉันสิ
นะ
ไปเสีย
คือเขาหมากแห้งโอ้เนาะ
ไปเสียไปเสียวิดีโอ
โอ้กระแซ่บเลยน้ำหัวกันสิแหละ
วิดีโอ
Det är sött.
อีหลีพี่ไอ้ฉันคือเล่าทั้งถังมันคือบ่เป็นจัง
ดูเสีย
Mm.
สีวะ
แซ่บแห้งเนาะเปิ้น
แสบแห้ง
Han frågar,
พอเลย
behöver ni plattsättare?
พ่อปิดเลย
Alltså sådana som lägger
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
kakel sånt här.
ไปสีเข้มเลยยัง
คือเขาหมากแห้ง
Ning, duschen.
นี่ละมันน้ำหัวมันเป็นไร
Jag dricker som en bitch.
เทเทขันหนึ่งเด้ อ
Jag sa första ölen, skulle
โอ้ยขอเดียว
เครื่องขันก็ได้
Dricker hon vatten?
บ่
Mm.
Första ölen.
อ่ะอ่ะหนังนิ้งอ่ะ
อ่ะปิดปิดกดสีแดงไปอืมอ่า
เอ้ยเป็นสะบัดผมเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ้าแล้วก็พี่แพทนะคะ ถ่ายรูปนะคะ โอเค ชีส ชีส โอ้ย